สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวหมากค่ะ สูตรนี้ทำกินได้ทำขายก็ได้เลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ข้าวเหนียว 1 กิโลกรัมค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วแช่พักไว้ 4-5 ชั่วโมง จากนั้นรินน้ำทิ้งเลยค่ะ รองด้วยผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ เทข้าวเหนียวใส่หม้อซึ้งแล้วเราจะเกลี่ยให้ทั่วๆ ทำช่องไว้ตรงกลางด้วยนะคะ เวลาที่เรานึ่งไอน้ำจะได้ขึ้นมาร้อนทั่วถึงกันจะได้สุกง่ายๆค่ะ เราจะนึ่งจนกว่าข้าวเหนียวจะสุกนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีค่ะ เมื่อข้าวเหนียวสุกดีแล้วนะคะ เราจะพักข้าวเหนียวไว้ให้เย็นก่อน ต้องให้เย็นสนิทก่อนนะคะ เมื่อเย็นสนิทดีแล้วเราจะนำข้าวเหนียวไปล้างน้ำค่ะ ล้างประมาณ 5 รอบ 6 รอบก็ได้ค่ะ ให้ข้าวเหนียวหมดยางเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะล้างหลายๆน้ำแบบนี้เลยค่ะ จนกว่าน้ำจะใสเลยนะคะ จากนั้นเราจะใช้กระชอนนะคะกรอง เพื่อให้ข้าวเหนียวสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ ข้าวเหนียว 1 กิโลเราจะใช้ลูกแป้ง 1 ลูกนะคะ บดลูกแป้งให้ละเอียดเลยค่ะ บดละเอียดดีแล้วนะคะ เราจะโรยใส่ข้าวเหนียวให้ทั่วๆเลยค่ะ ใส่น้ำตาล 1 ช้อนนะคะ ถ้าคนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ จากนั้นเราจะคลุกเคล้าเบาๆให้เข้ากันดีเลยนะคะ คลุกเคล้าได้ที่ดีแล้วนะคะ เราจะใส่แก้วขนาด 6 ออนซ์ค่ะ กดข้าวเหนียวเบาๆนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ เราจะไม่ใส่ข้าวเหนียวให้แน่นเกินนะคะ แค่กดเบาๆก็พอค่ะ เสมอปากแก้วแบบนี้นะคะ สำหรับแก้วเราจะใช้ขนาด 6 ออนซ์ แล้วก็ใช้ฝาขนาดนี้นะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะคลุมผ้าและพักไว้ 2 คืนค่ะ ครบ 2 คืนแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ เนื้อข้าวหมากนะคะ จะยุบจากปากแก้วเล็กน้อย กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เนื้อจะฉ่ำๆหน่อยนะคะ นำไปแช่เย็นจะยิ่งอร่อยชื่นใจเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันนะคะทำไม่ยากหรอกค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ